เคครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเกม Zone 4 นะครับ อยู่กับผมนะครับ FoamKung Gamer นะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ในเหมืองเหมือนเดิมครับ แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นเซตจอมมารนะฮะ ก็พอดีก็ขอเชิญคนที่ไม่ได้รู้จักครับมาช่วยเริ่มเล่นแล้วกันเนาะ โอเคครับ ความสามารถจอมมารนี่ผมก็เพิ่งเห็นเนาะ อึ้งเลย แต่มัน special กากมากอะที่รู้จริงๆนะ นี่ที่รู้มา โหเฮีย magic คิดว่า magic อีสัตว์ อะไรวะเนี่ย ขอ magic เฮีย ทิ้งกู <laughs> โอ้ สถุนเอ้ย อยากด่าแม่งจริงอะ เดี๋ยวไอ้กูรู้ไอพีมึงกูจะไปล่อถึงบ้านเลยไอสัตว์ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงเจอ ไอ้เหี้ย รุ่นนี้เดี๋ยวแม่งเจอ สัตว์ แม่งรู้กัน ก็วิ่งมาขวิดก็ขอเวลาทำเวลาช้าๆหน่อยนะคณะ สัตว์เอ้ย เอาแม่งอย่างเงี้ย เหี้ย ทะลึ่งไอ้สัตว์ ไม่แน่ไม่น่าเลย ไอ้สัตว์บักแม่งเลย สัตว์ เฮ้ยดอลลาร์ สัตว์เอ้ย เอาแม่งเลย ไอ้เหี้ยตายไอ้สัตว์ กูอีกครั้งอีแล้วมึง เรียบร้อยเดทเลย โอเคครับ กูลืมน้ำยาเลือดไอ้เหี้ย เพชรจังเพชรจังเพชรจัง เชี่ย ไอ้เหี้ยตายซะเหอะไอ้สัตว์ จบครับ แร่นี่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเอาไปทำอะไรได้นะ น่าเอาไปแลกมั้ย แต่ไม่มีจุดแลกนะ เหี้ย แม่งตายสัตว์อีกะลี ไอ้ลูกกะลี สัตว์ เดี๋ยวดูจับบอสลากขึ้นเลย สัตว์โหดจัด ไอ้หัวควาย อื้อขาแม่ง อ๋อเหี้ยบักอีกอะ สัตว์เอ้ย โอ้โหไอ้หัวควาย เหี้ย ต้องมีของแถมมั่งบอสอย่างเงี้ย ว่างั้นแหละ เวลาตอนนี้ก็3 นาทีนะฮะ ก็อยากจะอัดไวๆแบบมีเมจิกด้วย แม่งกระดอก ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้ เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยไอ้พวกเหี้ยไอ้พวกเหี้ย สังคมนะฮะมันไม่มีคำว่า สัตว์อยากตามกูให้มึงตามนะไอ้เหี้ย สัตว์ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแฟบเลยโอ้ยชาวมันแม่งพุ่งเร็วเนาะ คิวทันก็จบครับ โอ้โหโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยแหลกเหี้ย สัตว์มันควายอะ เป็นควายเลยวะ มันควายอะ กูจะเก็บตังค์ไอสัตว์มึงอย่าโยงกู สัตว์เดี๋ยวเรารู้กันไอ้เหี้ยมึง ไม่กูเก็บตังค์เหรอมึง ไม่กูเก็บตังค์ไอ้สัตว์เจอกัน สัตว์ ชอบมากใช่ไหมมึงชอบใช่ไหม ชอบมากใช่ไหมมึงชอบใช่ไหมชอบใช่ไหม ชอบใช่ไหมอ่ะ สัตว์ มึงก็เรื่องมากกันจังเลย ไอ้เหี้ย คนเขาจะเคลียร์กัน ส่วนตัวแม่งก็ไม่ให้กูเคลียร์ อย่ามายุ่งกับกูไอ้ช้าง อ้าว ไอ้เหี้ย สัตว์ฆ่าแม่ง จะว่า ไอ้กูรู้นี่สัตว์ใครสร้างมันมา เดี๋ยวเจอกันบอสอะ โหดไม่โหดไม่รู้แต่ที่รู้กูก็จำได้ว่ากูไปจับบอสหินแม่งยกขึ้นมากูทุ่มเลย <laughs> พอดีเป็นลงมาฮะพอดีตอนนั้นเมจิกหมดก็เลยเปิดใช้ ไอ้สัตว์ ไอ้ เหี้ย เหี้ย อ่ะกูเล่นอย่างเงี้ยเหี้ย จะจับตัวใหญ่ๆไว้ก่อนนะฮะ เหี้ย อ๋อ เหี้ย เหี้ย เกือบแล้วมึงเกือบแล้วกู เกือบแล้วมึงเกือบแล้วเกือบแล้วโฟมเกือบแล้ว สัตว์โอ้โหเกือบดีหลบทัน แม่งล้มได้ด้วยเหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้ช้าง ไอ้ช้างเย็ดเอ้ยอุ้ยพูดคำไม่สุภาพออกไปซะแล้ว อีนี่แน่ ก็ใช้เวลานานครับไม่เป็นไรครับเราชอบเป็นคนที่ชอบมีเวลา มีเวลาโอ๊ยเหี้ยโดนล่อ ไอ้ ดอก เอาแม่งดิ เอาโอ้แม่งเข้าไป <laughs> กูว่าจอมาเนี่ยลงเหมืองเนี่ยถ้าบวก10เนี่ย กูโหด ใส่ที่อะไร special ยัดเข้าไปเยอะๆ <laughs> ดูดิบอสทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยลดอย่างเดียว ว้ายตายอ่ะ ไอ้สัส พวยแล้วบอสที่อ่ะ ไอ้บอสโอ้ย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  โอ้โห โอ้โห เฮีย แม่งลากอ่ะคิดดู <laughs> ดูคิดดู อ๋อจับบอสเล่นอ่ะ จับบอสเล่นแล้วเอาดู ฆ่าแม่งบึ้ม อ้าฮะ เย็ดเค เฮียจับแม่งทุกตัวกูว่า อยู่จอมันแม่งหน้าอย่างโหดเลยเฮีย เซตแม่งก็เซตเดียวที่โหดอยู่ เซตนี้ขอแนะนำว่ามึงอย่าไปลงซับเลย ลงกี่ทีลงบอสซ้ำ3ทีก็ตาย3ทีนะตายแต่ถ้าเป็นพวก magic แบบบวก10อย่างเงี้ยทีเดียวจบเลย โจ๊กเกอร์เหมือนกัน นะครับผม ก็เรามาดู status ของมันดีกว่าก็คือ นะฮะ คือใส่ครบ3ส่วน SP 500 6ส่วน HP 1000 9ส่วนนะครับจะได้ใช้ skill 1เท่านั้น ระดับ1เท่านั้น ก็คือสมมุติเราใส่บวก9นี่เป็นบวก10นะครับ แล้วก็ แล้วก็ได้ skill มันมานะครับ โอเค เรามีคนลงแล้วเป็นเพื่อนเรา กูพามาลงเนี่ย เดี๋ยวซิเขาจะพูดยังไง ถามมาก่อนลงไหม <laughs> โอเคครับเรา โอ้โหเหี้ย โอ้โห มึงไม่โหดมึงไม่โหดหัวคุ้ยเลยเนี่ย ไม่โหดเหี้ยเนี่ยโอ้โห <laughs> จับบอลลากดึงเลย <laughs> ลากยาวครับ <laughs> ว้าวครับ ว้าวที่เราชอบเล่นนะฮะเช้าเลยเช้าเย็นแล้วก็เลย ว้าวครับ จัดการเป็นตัวตัวครับ โอ้โหแม่งล่อซะ อ๋อ น้ำยา SP Cat ก็จะหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเตรียมซื้อดีกว่ากู EK เดี๋ยว ไอสัตว์มีปัญหาเพื่อนกูเหรอ ไอสัตว์ ไอ้เหี้ยไอ้หัวคู่เว้ยเป็นไร เป็นมึงเป็นอะไรของมึงไอ้ชาย มันเกี่ยวเหี้ยอะไรไอ้ชายเนี่ย <laughs> บอสทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย มานะครับ เหี้ยเปลืองมานะ นะน้ำยาอีกูก็ไม่ได้รวยนะ ตามจริงมี1,000 กว่าขวด เรียบร้อยครับ เราจะไปอ๋องกัน โอ้ยอย่างยากเลยเหี้ย แล้วเราจะมาล่ออ๋องกันนะ ผ่านไป 2,000 ปีข้าได้เป็นอิสระ อีโมเอ็มโพโลใช่ป่าวะชื่อมัน นะครับ จัดการด้วย สัตว์ โอ้ยเหี้ย ไอสัตว์จับได้อีกที สัสกูอยากชนะด่านนี้มากเลยอื้อเหี้ย เนี่ยจริงๆนะอยากผ่านมากเลย สัตว์ เหี้ย โหยเหี้ยงามไส้ไง งามนะคะ สัตว์รีบตายเหี้ย Generate สัตว์ น้ำยา E ขวดสุดท้ายกู <laughs> อีฮะ โอ้ยเหี้ยหลุดหลุดหลุด หวยอะไรเหี้ย โทษทีเธอติ่งอ่ะ เนี่ยบอสนี้ผมอยากฆ่ามันมากเลยอ่ะผมไม่รู้วิธีแต่เมจิกผมก็รู้พอเห็นเขาเพราะนั้นผมไปลงมั้ง นานแล้วแหละ เรียบร้อย เย่ดีใจ <laughs> เขาคงงงเอ๊ผ่านแล้วเว้ยกูอยากผ่านมากเลยอันเนี้ย ชอบมากเลยอยากผ่าน โอ้ดีใจ โอ้ยคนเดียวด้วยนะ ผมมีปัญหากระดาษนี้มากเลย พวกลงเหมืองเนี่ย ทำไมกูได้แต่ของ หิน ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับจอมมารวันนี้ก็ถือว่าสนุกและบันเทิงนะฮะ จับล็อกคอบอสแล้วฆ่าแม่งทิ้งครับแค่นั้นแหละ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวว่าจะเติมน้ำยาแคส สัก300ขวด เอาไว้ลงอันนี้ดีกว่า ลงดัน พวกเซตเนี่ย เดี๋ยวว่า แล้วก็เติมซื้อเซตเหมือนกันนะครับ แร่ รับจ้างเปลี่ยนแร่ คือวิธีการทำไงวะ เดี๋ยวผมค่อยเข้าไปศึกษาใหม่แล้วกัน ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ วันนี้จอมมารก็ ฟินสุดๆครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ โดนใจก็ Subscribe ข้างล่างนะครับ บ๊ายบาย